สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะด้วยริบบิ้น3เส้นค่ะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ริบบิ้นเบอร์2นะคะ ตาระฆังจะเป็นลายดอกไม้ และส่วนตัวนี้จะเป็นลายเส้นนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ชอบนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ จะใช้ที่เป็นลายเส้นเหมือนกันนะคะ กับตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว100เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่3นะคะ เราจะกดตรงรอยพับนะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่2ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ จะได้เป็นฐาน3นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน6จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับริบบิ้นเส้นด้านบนทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ นี่นะ ดูริบบิ้นด้วยนะคะ ถ้าริบบิ้นบิดเราจับให้เข้าที่นะ นี่นะคะ แป๊บหนึ่ง แล้วค่อยดึงขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง6เส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ ได้เป็นฐาน6กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะทับด้วยเส้นที่3เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น3เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิมเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ นี่นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ ดูริบบิ้นด้วยนะคะ แบบนี้ เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ในแบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม2เส้นแล้วพาดนะ1 2จับริบบิ้นเส้นนี้พาดมา1 2จับริบบิ้นพาดมา1 2จับริบบิ้นพาดมา1 2จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ ได้แบบนี้ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะคือช่องนี้นะออกช่องถัดมา ค่อยดึงค่ะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน2เส้น1 2แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ และแบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหน้าในลักษณะนี้เอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะมาฝั่งด้านซ้ายมือนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่ะแล้วค่อยดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน2เส้น1 2แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้เข้าที่อีกนิดนึง แต่แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอ้อมไปด้านหลังเอาริบบิ้นเส้นถัดมาพาดขึ้นไปด้านบนก่อนเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะใต้เส้นที่เราพาดขึ้นไปด้านบนนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่ะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะคะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะเอาริบบิ้นที่เราพาดขึ้นไปด้านบนนะคะมาสานเหมือนกันเลยนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอ้อมไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นถัดมาพาดขึ้นไปด้านบนก่อนจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะใต้เส้นที่เราพาดขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแบบนี้นะ นี่นะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เส้นที่6นี้นะคะจะสอดลอดผ่านเส้นแรกนะให้ลงมาในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นนี้นะสอดใต้เส้นถัดมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะถ้าริบบิ้นบิดจับให้เข้าที่นะ ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะระหว่างกลางของกลีบด้านในกับเส้นด้านนอกแบบนี้นะคะมาฝั่งด้านซ้ายมือนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งนะคะ นี่นะกลีบของเราจะได้ในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงกลางระหว่างกลีบด้านในกับกลีบด้านนอกนี่นะคะเสียบริบบิ้นขึ้นมาดูปลายริบบิ้นด้วยนะคะ นี่นะค่อยๆดึงริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ เอาเข้าไปข้างในเลยนะคะ นี่นะ ตัดให้สั้นแบบนี้หมดเลยทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ กลีบตัวนี้จะอยู่ด้านบนกลีบนี้นะคะ นี่นะ ดูความเรียบร้อยสวยงามอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพีรยา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ